ขออภัยในความมืดนะครับก็ราง2เป็น637นะครับ QSY 5213นะครับทำขบวนมานะฮะเดินไกลนิดนึงนะครับจะเห็นหัวว่า QSY หมายเลขอะไรนะครับ ตอนนี้เนี่ย ฝนตกนะครับที่ชุมแสง นะครับแต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรค นะครับโอ้โห โอเคตอนนี้ด่วนพิเศษ13มาแล้วนะครับ ด่วนดำก็ ขบวน637 638ตอนนี้ก็ได้ QSY มาทางขบวนเป็นที่เรียบร้อยอีกอย่างนะครับวันนี้ก็เป็นเที่ยวปฐมฤกษ์นะครับของ รถสินค้าเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นรถสินค้าก๊าซนะครับ651บางละมุงนครสวรรค์ นะครับได้ QSY มาวันแรก นะครับ ล็อต3มันให้บริการครบแล้ว นะฮะ โหนี่แหละฮะฝนตกนะครับแต่ตกไม่เยอะตอนแรกตกหนักนะครับตอนนี้ตกปล่อยๆโอเคขบวน13ก็กำลังจะผ่านชุมแสง นะครับ ไม่เอานะฮะ13เข้าล้าง3อ่ะ ต้องใช่แน่เลย ถ่ายอุ้ย ขาพี่ ถ่ายไปก็เปียกไป โอเค เดี๋ยวมาดูกันฮะว่า13จะเข้าล้างไหน นะครับถ้าผ่านล้าง1ก็คือผ่านนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าล้าง3สงสัยต้องยืนตรงเนี้ย ประมาณเนี้ย นะครับ โหตอนนี้ฝนตกนะครับปล่อยๆตกไม่เยอะนะครับ ครับหลวงพ่อ
เดินไปบางไทรนี่ไกลไหม
ไปบางไทรเหรอลุง
วัดบางไทร
เอ้ยไปบางไทรเหรอหลวงพ่อ
ใช่
ไกล โอเคตอนนี้ขบวน13มาแล้วนะฮะด่วนพิเศษ ก็ คือตอนแรกเนี่ยนะครับกะว่าจะยุติการถ่ายนะครับย่าบอกว่าเลิกถ่ายเหอะฝนตกนะครับ แต่ไปไปมาๆนะครับเพื่อท่านผู้ชม นะฮะเพื่อท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับแม้ว่าฝนเนี่ยจะเป็นอุปสรรคแต่มันก็ไม่ใช่เหตุอะไรเลย นะฮะ ก็หลวงพ่อนะครับท่านมาถามว่าทางไปวัดบางไทรไปทางไหนนะครับผมก็ตอบท่านไปว่าไปทางนู้นครับถ้าเกิดว่าไปวัดแสงธรรมหรือว่าวัดคลองนงก็แค่ตรงเนี้ย นะครับแต่มันเดินไกลนะครับผมสงสารหลวงพ่อ นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มานานแล้วโอเค13ฮะด่วนพิเศษ QSY หมายเลขอะไรฮะ รับห่วงน่าจะไปเจอ52วังกลางนะครับ ฝนตกด้วย หมายเลขอะไรฮะ5226ล็อต2 5226นะฮะล็อต2นะครับ เห็นไหมการเจอกันของ QSY กับ QSY นะครับทางนู้นเป็น 5213 นะครับด่วนดำ 637 ส่วนทางนี้เป็น 113 ด่วนพิเศษ พี่น้องมาเจอกันนะครับระหว่างล็อต1กับล็อต2เอ้ยล็อต2กับล็อต1นะครับ โห คนดองบนตู้นอนอ่ะสบาย โหฝนก็นำอย่างแรง ชั้น2บอร์ดสีแดง ตู้เสบียงครับ ปิดท้ายรถนอนชั้น1โอเคไปยังสวยงามแปลว่าไปเจอ52วังกลางนะฮะ